ก็ช่วงนี้อุณหภูมิภายนอกสูงมากเลยนะคะ เวลาที่เด็กไม่สบายติดเชื้ออะไรเงี้ยก็ทำให้มีไข้อยู่แล้วพอเจออุณหภูมิภายนอกที่สูงด้วยจะทำให้เด็กเนี่ยอ่อนเพลียมากกว่าเดิม ถ้าเด็กที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจ หรือโรคปอดอะไรหรือเด็กที่คลอดก่อนกำหนดพวกนี้เขาจะปรับตัวได้ยากกว่าทำให้อาการหนักมากกว่า เช่นขาดน้ำต้องมานอนโรงพยาบาลได้มากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่มีเด็กที่มีโรคประจำตัว หรือเริ่มมีการติดเชื้อเนี่ยให้ระมัดระวังอย่าให้อุณหภูมิสูงมากเกินไปค่ะที่สำคัญก็คือว่าเราลอง มีประหลอดวัดไข้ตรวจดูอุณหภูมิเด็กเป็นระยะระยะนะคะเวลาที่ไม่สบายเนาะหลักๆก็คือรักษาตามอาการยกเว้นโรคบางตัวซึ่งมียารักษาเฉพาะเช่นไข้หวัดใหญ่หรือโรคโควิดกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มไวรัสนะคะพวกนี้เราก็ไปพบแพทย์ได้เช่นถ้าไม่แน่ใจเช่นสมมุติว่ามีคนหลายคนที่โรงเรียนเป็นแล้วก็มีคนไปตรวจแล้วเจอว่าโควิดเป็นบวกหรือไข้หวัดใหญ่เป็นบวกอันนี้เรามียาต้านไวรัสแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเด็กที่โตหน่อยคือไม่ใช่เป็นเด็กเล็กเช่นเกิน 2-3 ขวบขึ้นไปยังเล่นได้ยังทานอาหารได้อยู่แค่มีอาการน้ำมูกเล็กน้อยไข้ไม่สูงมากสามารถประคับประคองตามอาการได้ค่ะไม่จำเป็นต้องรีบไปหาหมอขนาดนั้นนะคะเพราะว่าตอนนี้โควิดก็เบาลงแล้วใช่ไหมคะไข้หวัดใหญ่เองก็ไม่ได้ว่าทุกคนจะมีภาวะที่จะแทรกซ้อนหรือปอดบวมประคับประคองพักผ่อนเยอะๆเช่นบางคนเข้าใจผิดว่าโอ้ไข้ต้องจับเช็ดตัวลดไข้ทุก2 ชั่วโมงอย่าให้มีไข้ขึ้นอันนี้ไม่จริงนะคะสามารถให้เขาหลับพักผ่อนได้เต็มที่ถ้าไข้นั้นไม่เป็นพิษเช่นเด็กหลับได้เด็กไม่กระสับกระส่ายปวดศีรษะงอแงพวกนี้ไม่จำเป็นจะต้องปลุกมาเช็ดตัวเพราะว่าหลักการคือเราอยากให้เขาหลับเต็มที่แล้ว รับประทานดื่มน้ำให้มากๆให้ปัสสาวะใส ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามปัสสาวะออกน้อยหรือออกสีเข้มแปลว่าไม่พอละอันนี้ต้องให้น้ำให้เพียงพอเดี๋ยวจะค่อยๆฟื้นตัวค่ะไม่ต้องกังวลมากค่ะคือช่วงนี้อีกไม่กี่วันเนาะเราจะเริ่มเปิดเทอมแล้วก็จะเห็นว่าวันนี้ฝนเริ่มตกแล้วคราวนี้จะเป็นช่วงฤดูกาลที่จะมีโรคติดต่อ ทางเดินหายใจหลายตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นไข้ RSV เป็นไข้หวัดใหญ่หรือว่าไข้หวัดทั่วๆไปแล้วก็มือเท้าปากด้วยเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่ยังไม่ได้ลูกยังไม่ได้รับวัคซีนที่เสริมถ้าเป็นไปได้อย่างเช่นไข้หวัดใหญ่นี่สามารถฉีดได้เลยค่ะก่อนเปิดเทอมนะคะ1 เข็มทุกๆปีต่อเนื่องกันนะคะแต่ถ้าเป็นปีแรกเลยที่ไม่เคยฉีดมาก่อนในเด็กต่ำกว่า 9 ปีเนี่ยแนะนำให้ฉีด 2 เข็มห่างกันอย่างน้อย 1 เดือนก็จะช่วยลดภาระได้เยอะเลยนะคะ